สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีผมไปอ่านบทความนะครับของทาง Inc นะครับผมก็เขามีบทความน่าสนใจก็คือว่าการแชร์ในมุมมองของการที่เรียกบอกว่าทีมนะครับ แอล เอ Rams นะครับผมก็คือเป็นทีมอเมริกันฟุตบอลนะครับที่ล่าสุดชนะซูเปอร์โบว์ปีนี้เนี่ยนะครับเขาก็แชร์ว่า เเขาใช้หลักอะไรนะครับในการทำให้ทีมเนี่ยกลายเป็นแบบเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมฮะเป็นเป็นผู้ชนะนะครับใน แล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเองคงทราบดีนะครับว่ากีฬา อเมริกันฟุตบอลเนี่ยนะครับเป็นเกมที่วัดกันด้วยเรื่องของกลยุทธ์เยอะมาก ใช้มันสมองนะครับต้องใช้ความสามัคคีกันทั้งทีมบุกทีมรับทีมพิเศษอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเออเฮ้ยแล้วทำทีมให้สำเร็จเนี่ยทำยังไงบ้างใช่ไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกันนิดนึงแล้วกัน ซึ่งในตัวบทความเนี่ยเขาก็พูดประเด็นน่าสนใจก็คือว่า ในทีมของ Rams เนี่ยครับนะฮะก็คือเป็นทีมที่ มีการสร้างวัฒนธรรมบางอย่างนะครับเขาบอกว่าเป็นทีมที่มันจะไม่มีโค้ชมายืนตะโกนด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ทำอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ มันคือหลักในการที่ทำให้นะครับทีมเนี่ยให้คนเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการทำงานนะครับในการเล่นไปเล่นนี่แหละนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยโยงเข้ามานะครับในประเด็นของบทความนี้ก็คือว่า มันคือการเรื่องของการใช้สิ่งที่ชื่อว่า Postitive Psychology นะครับ Postitive Psychology เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนศึกษาเรื่องจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีการพูดถึงระดับหนึ่งและมันคือเรื่องของว่าการทำให้คนเนี่ยนะครับ หานะครับสิ่งที่เป็นเหมือนแรงขับทางบวกใช่ไหมหรือสภาวะที่ทำให้นะครับคนอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ทำงานได้ดีมีชีวิตที่ดีได้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่เราอยู่ภาวะที่แบบพวกรีแลกซ์นะครับหรือบางทีก็รู้สึกแบบว่าโอเครู้สึกบวกต่างๆเป็นต้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นที่มานะครับว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราจะสามารถนะครับ สร้าง Postitive Psychology นะครับได้อย่างไรและมันมีผลอย่างไรนะครับกับการทำงานนั่นเอง ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดมองย้อนกลับมานะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากทีเดียวนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆองค์กรเองก็เริ่มพยายามปรับเข้ามาใช้นะครับ ผมต้องบอกนิดนึงก่อนว่ามันที่มาที่ไปมันคืออะไรบ้างนะครับคือถ้าเกิดเราเราคิดถึงเรื่องของการบริหารจัดการทีมงานอะไรเงี้ยนะครับในยุคสมัยหนึ่งเราจะคิดว่ามันคือใช้พวก laws and order ใช่ไหมครับหรือมันคือการใช้ power นะครับในการที่จะเข้าไปกดบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำตามนี้ทำตามระบบระเบียบตรงนี้นู่นนั่นใช่ไหมครับและนั่นทำให้ หลายๆคนนะครับจะใช้วิธีการทำงานโดยการวิธีการสั่งนะครับหรือใช้วิธีการที่แบบว่า pressure คือกดดันนะครับกดดันให้คนเนี้ยทำตามที่ต้องการให้ได้นะครับเช่นการไล่ต้อนนะครับการ ที่ว่าอะไรพยายามใช้คำพูดรุนแรงใช้ ความเรียกอะไรใช้ให้เกิดให้เกิดความยำเกรงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ให้คนทำงานได้แหละนะครับนั่นคือสิ่งที่แบบว่าคนบางประเภทก็ทำงานจริงๆนะคือแบบทำแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนไปรบอะไรเงี้ยนะครับเราเรียกแบบนั้นกันนะครับซึ่งผมก็เคยเจอมานะมันคือเอ่อเรียกว่าแบบทำงานที่แบบใช้ ใช้คำพูดไม่ดีอะนะครับใช้คำพูดดีแบบว่าทำไมโง่อย่างงี้นะครับทำไมทำแบบนี้คือพยายามเหมือนพยายามต้อนให้คนเนี่ยนะครับรู้สึกไม่ดีนะครับแล้วก็ทำด้วยความกลัวนะครับซึ่งซึ่งอันนี้มันคือเป็นเป็นหลักการได้ง่ายคือว่าพยายามผลักให้คนทำงานเนี่ยเพราะความกลัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ฉันจะต้องทำตามคำสั่งนี้ไม่งั้นฉันจะเรียกว่าโดนอัปเปหิอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ ในชีวิตผมนะผมก็เคยมีหัวหน้าแบบนี้นะ <laughs> แล้วผมก็เห็นพนักงานเข้ามาแล้วออกไปหลายคนนะครับก็คือมันรู้สึกมัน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  toxic อ่ะมันไม่ดีใช่ไหมครับ นั่นเองเนาะอืม ซึ่งอันเนี้ย Postitive Psychology เรากลับมาเขาบอกว่าคุณจะเห็นว่าหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับการที่จะให้พนักงานเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เรียกว่ารีดประสิทธิภาพของเขาได้มันมากที่สุดคืออะไรมันคือการทำให้เขาอยู่ภาวะที่เขารู้สึกเขาเอ่อเรียกว่า เขา relax นะครับเขา relax แล้วเขารู้สึกดีนะครับกับการทำงานนะครับเขารู้สึกว่ามันแบบโอเคถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดเราก็ลองใหม่ทำใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับแล้วคนเหล่านี้ก็คือรู้สึกว่าอยากเข้าไปทำให้มันเต็มที่นะอืมนี่คือหลักการง่ายๆนะครับก็คือการทำให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คนเนี่ยนะครับคนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าโอเคไม่ไม่ตึงเครียดเกินไปนะครับให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะครับมีมีแรงสนับสนุนนะครับให้เขาทำอะไรบางอย่างนั่นเองซึ่งอันนี้มันก็คือสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็เคยเจอแบบนั้นนะก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในภาวะที่แบบสงครามมันกดดันมันมีการเมืองเราก็หงุดหงิดใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าพอเราทำงานที่แบบรู้สึกว่ามันไม่มีแรงกดดันอะไรแล้วเราก็ทำเต็มที่นะครับเราก็เหมือนเราได้ทำงานสิ่งที่เราอยากทำอ่ะใช่ไหมฮะ เมื่อเราทำในสิ่งที่อยากทำปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเต็มที่กับมันนะครับเราพยายามหาพิธีรีดศักยภาพตัวเองให้มากที่สุดให้มันได้ใช่ไหมครับนี่คือกลไกของ Postitive Psychology นะครับ ซึ่งตรงนี้เองหลายๆบริษัทก็บอกว่าเอองั้นทำยังไงล่ะนะครับเขาบอกว่าวิธีการทำพวกนี้คุณเห็นว่า Postitive Psychology เนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่งๆ culture ขององค์กรนะคือถ้าเกิดองค์กรของคุณจะรับวิธีการทำแบบนี้เนี่ยคือแบบว่าคุณก็ต้องมันไม่ใช่อยู่บอกว่าเฮ้ยบริษัทเราจะเป็น Postitive Psychology ไม่ใช่มันเกิดขึ้นจากวิถีการทำงานแล้วก็วิถีการที่แบบว่าเราฝึกให้นะครับคนในในที่ทำงานเนี่ยมองแล้วก็ ทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับเช่นการทำงานแบบช่วยกันนะครับการไม่เอารัดเอาเปรียบกันเป็นต้นการที่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับเราจะรับมือกับมันอย่างไรถ้าเราให้คอมเมนต์งานกันเราจะคอมเมนต์กันอย่างไรเมื่อมีความผิดพลาดนะครับเราจะ โต้ตอบกันอย่างไรเป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้มันจะอยู่ภายใต้แนวคิดสำคัญก็คือ positive ก็คือแรงคิดบวกถูกป่ะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีคอมเมนต์นะครับที่เราพูดถึงความผิดพลาดต่างๆเราจะต้องเอ่อให้ความเห็นอย่างไรนะครับหรือให้โอกาสในการอธิบายหรือเวลาเราพูดเนี่ยเราก็จะบอกว่าโอเคความผิดพลาดมันคืออะไรและเราจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรในครั้งหน้าเราจะ ป้องกันมันได้อย่างไรเป็นต้น แทนที่จะเป็นการ blame เพื่อหาคนผิด และให้คนผิดสำนึกผิดอะไรเงี้ยนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ซึ่งพอพูดแบบนี้ปุ๊บนะผมจะบอกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไม Postitive Psychology เนี่ยมันดูดีนะทำจริงมันยากนิดนึงนะครับ คือเวลาทำจริงเพราะว่า ต้องบอกว่าคนหลายๆคนก็ไม่ได้แบบมีทัศนคติการทำงานแบบนี้นะนะครับ บางคนมีทัศนคติว่า ฉันเป็นนายแกเป็นบ่าวอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมหรือแบบว่าฉันเป็นหัวหน้าแกเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบว่าเออฉันฉันใช้อำนาจอะไรเงี้ยไหมครับเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยผมเป็นคน positive ผมอยาก positive psychology แต่ว่าจริงๆลึกๆวิธีการทำงานของคุณคุณนั้นเป็นคนพวกใช้อำนาจ ซึ่งมันก็เลยไม่ได้ใช่ไหมครับซึ่งแล้วแล้วผมก็เจอเยอะนะคือผู้บริหารหรือ คนจำนวนมากที่บอกตัวเองอ้างตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นพวก positive อะไรเงี้ยนะครับแต่พอไปหาคนทำงานปุ๊บ โอ้พี่แบบ หนักเลยครับหนักหนักเรียกว่าหนักเลยจริงๆนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึง culture ปุ๊บเนี่ยแน่นอนคือคุณต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็ทำมันนะครับ ในเหมือนเหมือนเหมือนเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาก็มักจะมีแบบว่าการสำรวจนะถ้าเกิดคุณจะทำ Postitive Psychology นะครับในองค์กรของทีมคุณคือ ผมก็จะเรียกว่าเหมือนว่าคุณพูฟด้วยอะไรล่ะคุณพูฟด้วยอะไรใช่ไหมฮะเอ่อถ้าเกิดใครตามเพจผมเนี่ยจะรู้ดีว่าผมผมชอบพูดว่าไอ้ทุกจุดยืนหรือตัวตนอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับไม่ได้บอกว่าคุณเป็นอะไรนะมันจะถูกพิสูจน์ตอนที่คุณตัดสินหรือทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราคิดไหมครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องของใช่ไหมล่ะความผิดพลาดในในออฟฟิศเกิดขึ้นเราจะรับมือกันยังไงใช่ไหมครับถ้าเกิด มีคนใช่ไหมล่ะมีคน เดือดร้อนนะครับเราจะใช้วิธียังไงเช่นเราจะให้เขาเราจะเข้าไปช่วยเหลือไหมหรือก็ปล่อยให้เขาไปให้เขาไปดิ้นรนเอาเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืมหรือถ้าเกิดว่าเราต้องคอมเมนต์งานกันเราจะคอมเมนต์งานกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีมีสิ่งใดที่เราห้ามทำมีสิ่งใดที่เราจะทำอ่าใช่ไหมฮะสิ่งใดที่เราควรทำเป็นต้นนี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจแล้วก็เรียกว่าตกผลึกกันในแต่ออฟฟิศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะทำผมว่ามันก็มันก็ดีแหละนะครับ Postitive Psychology ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะไปทำงานที่นั่นทำงานในองค์กรที่รู้สึกว่าโอเคแบบมันมันมีพลังบวกใช่ไหมฮะนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกนิดนึงนะ Postitive Psychology เนี่ยนะครับ มันใช้ได้กับบางบริบทนะ คือมันมีมันมีปัจจัยไปเกี่ยวข้องเยอะคือไม่ใช่นึกถึงว่าบริษัทเราเฮ้ยบริษัทเราเราจะทำ Postitive Psychology กันพรุ่งนี้เลยนะครับผมบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของการคัดคนเรื่องของการฝึกคนเรื่องของวิธีการทำงานการจัดองค์กรในทีมถ้าเกิดองค์กรของคุณยังเป็นองค์กรแบบเรียกว่าการเมืองจัดมันยังเล่นพรรคเล่นพวกกันอยู่ positive มันก็ยากอ่ะถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องค่อยๆแงะต้องค่อยๆสร้างใช่ไหมครับแล้วก็ต้องค่อยๆปูนะครับก็คือวางรากฐานมานั่นเอง อย่าง อ่า แอล เอ Rams เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆคือทีมเก่าก็คือเซนต์หลุยส์แรมเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโอเคเอ้ยมันกว่าจะปรับวิธีการคิดเนี่ยนะครับมันใช้เวลามานานนะมันใช้เวลานานมันใช้เวลาในการที่จะอ่าเรียกว่าต้องตกลงกันนะครับแล้วก็เริ่มสร้างวัฒนธรรมใหม่เริ่มสร้างกฎระเบียบใหม่ในทีมขึ้นมาใช่ไหมครับนะครับเรื่องเช่นเรื่องการต่อว่าการตวาดอะไรนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะทำสิ่งนี้ก็อาจจะต้องคิดเรื่องของว่าโอเคมันจะมี ใช่ว่าแหละมันจะมีแบบว่าเหมือน milestone แล้วกันนะก็คือแบบว่ามันเป็นลำดับขั้นนะทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปให้ถึงสิ่งที่ฝันเอาไว้นะครับก็ลองเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญของ episode นี้นะครับก็คือว่า Postitive Psychology เนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ดีแล้วก็องค์กรจำนวนมากปัจจุบันเริ่มรับกับแนวคิดนี้ว่าการให้คนทำงานเนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอาแส้ไปเฆี่ยนทำงานทำงานอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือใช้วิธีการดุด่านะครับใช้คำพูดหยาบคายใส่อะไรเงี้ยนะครับเอ่อผมเคยเจอมาแล้ว <laughs> ผมผมยังพูดไปเลยผมเคยเจอมาแล้วแล้วผมบอกเลยมันทรมานมากจริงๆมันทรมานแล้วคนคุณก็เห็นว่าคนทำงานด้วยใจกับคนทำงานด้วยความกลัวเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะได้งานเหมือนกันนะแต่มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเอ่อลองคิดเรื่องนี้เยอะๆนะครับแล้วลองดูว่าโอเคแบบเราเรา เอายังไงดีนะครับแต่ผมก็ยังต้องเตือนว่า กับเรื่องบางเรื่องกับบางสถานการณ์คุณอาจจะไม่เหมาะกับใช้ Postitive Psychology ด้วยเหมือนกันมันมีบริบทต่างๆมาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบว่าทุกคนก็รับไปใช้นะครับแต่ว่าผมก็บอกว่าเออก็ลองคิดๆดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับใครฟังแล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันหรือคุณอาจจะคิดว่าเออองค์กรเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าองค์กรเรา เรียกว่าทำแบบนี้ไหมหรือองค์กรเราเป็นพวก พูดแต่ไม่ทำ <laughs> ใช่ไหมครับก็ลองมาแชร์กันได้แล้วกันนะครับนั่นคือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้านะครับว่าเราจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะครับในเรื่องของธุรกิจและการตลาดนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ